เดี๋ยวจะเริ่มปริศนาธรรมก่อนที่จะเข้าเรื่องสามร้อยจริงๆละ
อืม อือฮึ
ก็คือ เอาคร่าวๆถ้าเข้าใจก็คือ ในเยื่อในไขกระดูก
ครับ
มันอยู่ในกระดูกเนาะ
ครับ
อืมกระดูกไม่เคยรู้ว่ามันมีเยื่อหรือมีใยอยู่ แล้วกระดูกก็ไม่จำเป็นต้องรู้ด้วย
อืม
ว่ามันมีเยื่อหรือมันมีใยอยู่
อือฮึ
ใยกระดูกมันก็ทำหน้าที่ของมัน
ครับ
กระดูกมันก็ทำหน้าที่ของมันเพราะฉะนั้นใยก็ไม่ได้เคยจะไปสนใจว่ามันอยู่ข้างในของกระดูก
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งมันอยู่ข้างในของกระดูกอยู่แล้วเพราะนั้นอีกทีก็คือว่า
ครับ
เยื่อหรือใยกระดูกไม่เคยรู้หรือไม่จำเป็นต้องรู้ว่ากระดูกข้างนอกคืออะไรแล้วทำอะไรมันแค่ทำหน้าที่ของมัน
อืม ครับ
ส่วนกระดูกก็ทำหน้าที่ของมันโดยไม่ต้องรู้หรือต้องใส่ใจว่าข้างในมันมีเยื่อหรือมันมีใยกระดูกอะไรของมัน
อืม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับกระดูก
ครับ
เนาะ
ครับผม
อ่าเพราะนั้นก็คือบอกว่าลองลองค่อยๆทำความเข้าใจเราจะเริ่มเข้าสามร้อยก็คือบอกว่า มันไม่ต่างอะไรกับความสุขเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องหา
อือฮึ
มันจะมีคำหนึ่งที่ตะกี้เราบอกว่าเฮ้ยมันมีขาวมันมีดำ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อันไหนถูกอันไหนผิดต้องพิจารณายังไง
อืม
คนเริ่มเข้าใจก็จะบอกว่ามันจะมีคำศัพท์คำหนึ่งว่าอะกันหะ อ่าอะกันหะอะสุกะ
อือฮึ
ไม่ดำไม่ขาว
อือฮึ
ใช่ไหมพี่
ครับ
ผมพูดถูกป่ะ
ถูกต้องถูกต้องครับ
เออคำว่าไม่ดำไม่ขาวเนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็นเริ่มสิ่งที่คนเริ่มคิดละ คนที่เริ่มปฏิบัติก็จะเริ่มคิดว่า แล้วยังไงวะ
อืมไม่ดำไม่ขาว
ไม่ดำไม่ขาวเราบอกว่าเรามี
อืม
ดี มีชั่วมีขาวมีดำแล้วยังไงวะเราต้องทำแต่ขาวขาวขาวดีดีดีถูกถูกถูกแล้วมันพ้นทุกข์เหรอ
เทาเทา
ไม่อ่ะ
อืม
อือฮึ
ทำไมมันไม่พ้นทุกข์วะตกลงพุทธเจ้าสอนอะไรวะเนี่ยเริ่มไม่เก็ตและไม่เข้าใจก็ไปปฏิบัติอย่างหลวงปู่คำคณิง
อืมทำไมถึงเป็นไขกระดูก
เออทำไมเป็นไขกระดูก
ทำไมมันต้องมีหรือว่าอะไร
ทำไมก็ต้องไปเปรียบเทียบกับไขกระดูก
เพราะว่าไขกระดูกมันเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงให้ ร่างกายเอ้ยให้กระดูก มันสามารถ อยู่เอ่อทรงตัวได้ปะ เกี่ยวไหม
อ่ะย้อนกลับมาใหม่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เวลาไปเขาไปปฏิบัติเขาปฏิบัติกันลึกมากใช่ไหม
อืม
อ่า
อ่าก็คือเขาเปรียบเทียบว่าทุกอย่างเนี่ยจริงๆมันลึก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 มันก็คือลึกเข้าไปมากๆแต่สิ่งที่ลึกแล้วจริงๆมันอยู่ตรงนั้นของมันเองอยู่แล้ว
อืม
มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
ครับ
ธรรมชาติมันไม่เคยเรียกร้องอะไรและไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยความคิดอย่าไปคิดพิจารณาว่าทำไมกระดูกถึงไม่เคยรู้จักไขกระดูกหรือไขกระดูกต้องมาเรียกร้องให้กระดูกเห็นใจตัวเอง
อืม
อื
อื
ตอนนี้ไม่มี
ม
ม
น้ำหล่อเลี้ยงแล้วนะผลิตน้ำหล่อเลี้ยงมาด่วน
อืม
อ่า
มันไม่เคยเรียกร้องอะไร
อืม
ไม่จำเป็นต้องคิดพิจารณาอะไร มันไม่ใช่บุคคลอย่าไปนิยามหรือไปนิยามว่ามันต้องคืออันนี้แล้วต้องต้องเป็นแบบนี้เสมอไป
อืม
มันไม่เคยเรียกร้องว่าให้กระดูกรู้ว่ามันมีไขกระดูกอยู่ข้างใน ทั้งที่มันอยู่ตรงนั้น มันทำหน้าที่ของมันอย่างนั้นตลอดเวลา
อื
อันนี้คือธรรมชาติ
ม
แล้วธรรมชาติก็อีกในตรงข้ามเหมือนกัน กระดูกก็ไม่เคยไปต้องไปสนใจว่ามันมีไขกระดูกอยู่ข้างในไขกระดูกก็ไม่จำเป็นต้องหรือไปรู้ว่ามันมีกระดูกอยู่ข้างนอก
ครับ
มันแค่ทำตามหน้าที่ของมัน
อืม มันคือองค์ประกอบ
มันคือธรรมชาติ ธรรมธรรมะคือธรรมชาติ
ธรรมชาติ
คือมันไม่เคยวิงวอน ไม่เคยขอร้อง ไม่เคยร้องขอ ไม่จำเป็นต้องคิด
อืม
ไม่จำเป็นต้องพิจารณา ไม่จำเป็นต้องสนใจอะไร
อืม
มันคือมันอยู่ของมันตรงนั้น มันทำหน้าที่ของมันตรงนั้น
หน้าที่ของมันอืม
แล้วหน้าที่ของมันคือลึกมาก ลึกถึงระดับ เขาเปรียบเทียบว่ามันคือไขกระดูก
อืม
พี่เงพี่เก็ตปะ
อย่าคิดว่ามันมีเออคืออย่าคิดว่ามัน
ธรรมะเขาไม่แคร์หรอกว่าพี่จะเชื่อไม่เชื่อ
อ่า อ่า
ธรรมะมันไม่ได้สนใจแล้วพี่จะจะสนใจหรือเปล่าอ่ะ
อ่า
เออ แต่มันก็อยู่ของมันอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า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 
มันไม่เคยต้องมาเรียกร้องอะไร
อ่านอกจาก
ความตายมันไม่เคยเรียกร้องเราถูกไหม
อืมฮึ
อืม
เออ หรือเวลาเราจะตายหรือคนรักเราจะตายเนี่ย
อืม
เราบอกได้ไหม คุยกับธรรมะได้ไหม แป๊บหนึ่งยังไม่พร้อมอ่ะ
อืม
นี่คือกระดูกของคนที่ติดโควิดแล้วเสียชีวิต
อืม
จริงๆ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมมันถึงดูสมบูรณ์ขนาดนี้ เพราะเขาใช้ในการเผาเนี่ยน้อยมาก เพราะเขาต้องแบบเผาศพ
ครับ
รีบ
ต่อไป ใช่ไหมฮะ มันก็เลยแบบมีความสมบูรณ์ นี่ยังเห็นตัวที่เป็นสปอนจ์อยู่
ใช่ครับ
นะที่มันมีเคยมันเคยมีแบบเส้นเลือดอยู่นู่นนี่นั่น
อืม
มันยังเห็นไขยังเห็นอะไรอยู่มีอุ้ยโทษร่วง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยคือสิ่งที่ที่ที่เกิดขึ้นที่ให้เห็นจริงๆว่ามันไม่เคยร้องขอไม่เคยว้าวอนอะไร แล้วเราก็ร้องขอเขาไม่ได้
อืม
เราเป็นกระดูกเราไปร้องขอไขกระดูกก็ไม่ได้
ครับ
เราไปร้องขอว่าอย่าเพิ่งตาย เรายังไม่พร้อม ยังไม่ได้บอกลาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่เลย
อืม
ขอเวลาบอกลาเดี๋ยวค่อยตายได้ไหม ธรรมะหรือธรรมชาติเขาไม่เคยมาใส่ใจเรา มันเป็นของมัน มันเป็นไขกระดูกของมันอยู่อย่างนั้นนั่นเอง
อืมฮึ
อืม